สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสาวเดือนมาซักผ้าให้น้อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ซักผ้ามื้ออื่นเพิ่นใส่ชุดนักเรียนไป คือเก่านะคะ ทุกคนสาวเดือนก็ซื้อให้เพิ่นชุดเดียวพี่น้องเอ้ยนะคะ อือก็เลยจำเป็นต้องได้มาซักมือ เพราะว่าเราอาศัยว่าผ้ามันน้อยแล้วก็ซักมือก็สิสะอาดกว่าเราไปใช้เครื่อง เพราะว่ามันน้อยโตเราซักเอาพี่น้องนะ อ่าพอซักแล้วเราก็สิเอาไปใส่เครื่องไปอบคือเก่านะคะ ทุกคนนะ ตามภาพเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อ่าซักไปย่องไปสาวเอ้ยซักไปย่องไป อ่า ซักไป อืมแล้วแล้วกระโปรงแล้วแล้วซักแล้วแล้วย่องเอาค่าเดียว อ่าย่อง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 ลงไปลงไปสาว อืมให้สะอาด ออกกำลังกายมือพร้อมละทุกคนค่ะบริหาร บ่ได้ซักแต่ดนแล้วก็ซัก ออกกำลังกายไปตะกี้สมัยแต่ก่อนก็ซักมือนี่ละทุกคนเอ้ย นะคะ บัดแล้วล่ะมีเครื่องซักผ้าแล้วเทิงอยู่กันหลายคนก็จำเป็นได้ใช้เครื่องซักผ้าถามว่าสะอาดกว่ามือบ่บ่นะคะ ทุกคนนะ นะซักเครื่องก็บ่ค่อยสะอาดปานใดดอก แต่ว่าอาศัยว่า อืมผ้ามันหลาย ทุนแรงเรานะคะคันเราสิไปนั่งซักก็โอ้ยหลายชั่วโมงอยู่หั้นล่ะตะกร้าใหญ่ๆ เป็นชั่วโมงพู้นละชั่วโมงกว่านะคะชั่วโมงหนึ่งพู้นละไปเอา เทิงสิซักเทิงสิย้องเนาะพี่น้อง เทิงสิไล่มือบัดนี้เทิงสิมาอบเทิงสิเอาไปตากบัดนี้เนาะพี่น้องแม่นบ่ อ่าเราอยู่กันหลายคนสี่คนเดะ มันก็เลยผ้าหลายพี่น้องเอ้ย อ่าเราจำเป็นใช้เครื่องซุมื้อนี้ก็ได้ บ่คือมันก็บ่สะอาดเท่ามือเราซักดอก อืม แต่ว่ามันก็จำเป็นละยุคนี้สมัยนี้ นะคะ เอาซักไปย่องไป อ้ามาฮอดตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยสาวเดือนก็สิได้เอาไปอบก่อนเด้อ เอาอบแล้วแล้วพี่น้องนะคะ อบแล้วแล้ว เสื้อนักเรียน กระโปรงนักเรียนและถุงเท้าอบเรียบร้อยก็จะเข้าไปตากข้างในเด้อพี่น้องฝนช่วงนี้ก็สมุยฝนตกดุนะคะ อ่าตกหลายก็เลยบ่ไว้ใจปานใดเอามาตากข้างในจั่งใดก็แห้งเพราะว่าเรามีพัดลมอยู่นะคะ ทุกคนนะ อ่าใส่ไม้แขวนมื้ออื่นเช้ามาเราก็ รีด ได้คือเก่าทุกคนค่ะนะ อ่าบ่ยากนะคะ ทุกคนค่ะ ตากตากไปสาวเอ้ยตากไป อ่าถุงเท้าตากหั้นละ อ่า เอากระโปรงบัดนี้ กระโปรงใส่ไม้แขวนตากบัดนี้โอ้ย แห้งมื้ออื่นจั่งใดก็แห้งละเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ทุกคนค่ะ เออนี่ บ่ยากดอกเออเอา เสื้อนักเรียนบัดนี้ ใส่ไม้แขวนสาวเอ้ยใส่เข้าไป เออ นั่นละ เออ ปุ้ย บ่ยากมื้ออื่นก็เรียบร้อยแล้วทุกคนแห้งนะคะ นะจ๊ะ อืมพับผ้าขนหนูไว้ซะบัดนี้ อืม เรียบร้อยพับผ้าขนหนูก็ได้เอ้า แล้วแล้วได้พี่น้องบัดนี้สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะ